การประชุมอาเซียน Summit ในครั้งนี้นะทุกประเทศในกลุ่มอาเซียนก็เห็นพ้องต้องกันว่าเราจะต้องมีการประสานงานในเรื่องของอาเซียนทั้ง3เสาหลักไม่ว่าจะเป็นเสาหลักทางด้านของเศรษฐกิจสังคมแล้วก็การเมืองและความมั่นคงค่ะซึ่งทั้ง3เสาหลักนี้เป็นสิ่งที่มีความสำคัญในการเชื่อมโยงโดยเฉพาะการเชื่อมโยงของประชาชนต่อประชาชน สำหรับข้อเสนอของที่ประชุมนะคะก็อยากเห็นการที่คณะระดับรัฐมนตรีทุกประเทศนั้นได้หารือในการวางแผนที่เป็นรูปธรรมและโดยเฉพาะการที่จะเตรียมการหลังการเป็นประชาคมอาเซียนในปี 2015 ด้วยเพื่อให้เห็นถึงความร่วมมือแล้วก็การประสานงานอย่างเป็นรูปธรรมค่ะไม่ว่าจะเป็นความร่วมมือทางด้านของการเชื่อมโยงทางภูมิภาคในการที่จะให้มีการร่วมมือในการสร้างความช่วยเหลือหรือว่าการลงทุนของภาคเอกชนของด้านของ connectivity แล้วก็รวมถึงในเรื่องของภาษีหรือการอำนวยความสะดวกให้กับผู้มาติดต่อค้าแล้วก็การลงทุนแล้วก็การเดินทางของประเทศเพื่อนบ้านนะคะในส่วนนี้เองทางบรูไนก็ได้เสนอความคิดที่จะ มีการสร้างช่องทางพิเศษสำหรับกลุ่มนักท่องเที่ยวหรือนักลงทุนอาเซียนแล้วก็รวมถึงวีซ่าฟรีวีซ่าด้วยนะคะแล้วก็รวมถึงการที่เราจะมีการทำอย่างไรให้ประชาชนทุกประเทศทั้ง10ประเทศในกลุ่มอาเซียนนั้นสามารถที่จะเดินทางสัญจรไปมาได้อย่างสะดวกแล้วก็นอกจากนี้เอง ในที่ประชุมก็ได้มีการพูดถึงในเรื่องของความร่วมมือทางระดับภูมิภาคซึ่งก็อยากเห็นความร่วมมือในระดับภูมิภาคนั้นเป็นความร่วมมือที่มีสันติภาพแล้วก็คำนึงถึงความสงบแล้วก็ปลอดภัยของประชาชนที่ประชุมก็อยากให้มีการพัฒนาแนวการในการตกลงแนวทางที่จะร่วมกันช่วยเหลือซึ่งกันและกันในการลดช่องว่างของแต่ละประเทศลงไม่ว่าจะเป็นช่องว่างทางเศรษฐกิจสังคมแล้วก็ประชาชนเพื่อที่จะตอบโจทย์ความมั่นคงแล้วก็มั่งคั่งของกลุ่มประชาคมอาเซียนต่อไปค่ะ